สวัสดีจ้าวันนี้พามาเบิ่งต้นเการักนะจ้านี่เการักจ้าเการักนี่ นี่คือเการักนะจ้า หมากเการักจ้า เห็นไหมเยอะแยะเลยจ้า ส่วนนี้ต้นใหญ่จ้ะโรนแล้วจ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะ เยอะแยะเลยจ้าดูสิจ้า เต็มพื้นเลยจ้า รถเหยียบถิ่มเมื่อนั่นจ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะ ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะ เยอะแยะเลยพอละ เยอะมากจ้าดูจ้า ดูนะจ๊ะเการักจ้า เยอะมาก เยอะมาก แค่นี้เลยจ้า